สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาใส่เบ็ดในหน้าเขาครับพี่น้องมื้อนี้มาใส่เบ็ดหน้าเขาหน้าเจ้าของที่เป็นหน้าน้องนี่ครับพี่น้องว่า ก่อนหน้านี้เขาใส่เหยื่อหวกไปนะครับเป็นพวกปลาคอหน่อยกิน เดี๋ยวมื้อนี้ผมเอาใส่เดือนมาใส่ว่าสิมีปลาหยังกินพี่น้องสิมีปลา โตซ้ำใดกะ อยากหูอยากเห็นด้วยกันครับพี่น้องหลายคนอยากเห็นใส่เบ็ดน้ำหน้าเขาอีกอะ จัดให้ครับพี่น้องปลามีบ่มีมันว่าบรรยากาศมันดี <laughs> เบิ่งแล้วก็คิดฮอดบ้านมันว่าอ่ะผมก็เลยจัดให้ครับพี่น้อง ก็ จักสิเป็นยังไงนะครับพี่น้องแต่ว่าก็มาเบิ่งน้ำกันมาลุ้นน้ำกันก็เป็นหน้าน้องครับพี่น้องหน้าน้องก็ยังมีน้ำครับพี่น้องแต่ว่าหน้าที่เป็นหน้าโคกหน้าโน่นก็บ่มีน้ำหรอกครับพี่น้องหน้าน้องเนี่ยมันกักเก็บน้ำไว้ได้ เดี๋ยวไปลุยกันครับผมว่า ปักเบ็ดหน้าเขากับบรรยากาศแบบบ้านๆสิมานบ่มาน ไปใส่กันก่อนครับผม มื้อนี้ใส่เดือนเขาใดก็สิเป็นใส่เดือนสีแดงครับพี่น้องใส่เดือนสีแดง นี่ครับใส่เดือนแบบนี้มันสิขาดง่ายครับ มันสิขาดง่าย เป็นเป็นใส่เดือนแบบใส่เดือนเขาเอิ้นใส่เดือนอยู่น้ำบานนะครับพี่น้องอยู่น้ำบาน นี่ครับผมก็สิเกี่ยวเบิดโตเลย เอา ต้องเด็ดหางมานำครับวิธีใส่มันจังบ่ดิ่นไปทั่ว นี่ครับผมเสียบแบบนี้ครับ จักสิเป็นยังไงครับพี่น้อง หน้าหนองนี่น้ำเลิกได้ครับ ปลาน่ะมันสิมีอยู่ดอกครับพี่น้องแต่ว่ามันสิหน่อยใหญ่ส่ำใดสิหลายส่ำใด <laughs> สิมากินเบ็ดเฮาบ่ นี่ครับผมเหยื่อเฮา เสียบบ่ถึงพื้นเลยครับรอบนี้น้ำมันลึก ปลายังสิมากระโดดงับบ่ เรียบร้อยครับ นี่ครับผมบรรยากาศ ตรงหน้าตอนค่ำๆครับพี่น้อง อ่าพี่น้องตะเวนที่ตกดินแล้วเขาเมื่อแล้วใส่เบ็ดแล้วล่ะครับ ปลาเข็งหน่อยหลายแห้งครับตัวทอนี่โป้มือนี่โอ้ยตอดกินเหงื่อเบิด เอาเดี๋ยวยังมาลุ้นกันสิเป็นจังได อ่ะครับผมสวัสดีตอนเช้า ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครับพี่น้อง ตะเวนขึ้นสูงแล้วครับมันร้อน เมื่อคืนผมก็มารอบนึงนะครับพี่น้องมาเลาะเบิ่ง บ่คือเลยครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยก็สิว่าบ่คือมีแต่ปลาเข็งหน่อยตอด ดึงเหยื่อเป็นหมูอยู่ครับพี่น้องนั่นนั่นได้ใหญ่เนาะ ปลาใหญ่ก็สวบอยู่ได้ล่ะครับพี่น้องแต่ว่ามันคือสิทันได้หลายดอก อ่ะเป็นจังไดก็ถามมาลุ้นกันครับ เบิ่งทรงแล้วคือสิได้เก็บเบ็ดเมื่ออย่างเดียวครับ มีแต่ปลาหน่อยคนหลอดเข็ดเลียดเมื่อคืนเนี่ยโอ้ย ปลาเข็งตัวทอโปมือ <laughs> ครับหลังนี่ก็เงียบ เก็บเบ็ดอย่างเดียวแล้วพี่น้องมื้อนี้ ใส่ลองเบิ่งเนาะครับได้บ่ได้ก็อย่าว่ากัน ใส่ไว้เลาะ สะ บ่ถือครับ กับนิ่งเลย โอ้ยพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับผม มันมีแต่ปลาหน่อยมากินมาขึ้นมาเลาะเบิ่ง บ่คือครับพี่น้อง โอ้ย ฮ้อน <laughs> ฮ้อนแต่เช้าเลยครับ นี่ครับเงียบคู่ล่างเลยครับเบ็ด บู๊จีครับ หมูปลา ฝึกคอกหมูใหญ่แห้งพี่น้อง เห็นบ่ครับคุณนะ นี่ครับหมูใหญ่แห้ง กันมันใหญ่เบิดนี่ก็สิสุดยอดอยู่ครับท่านได้ใหญ่ นี่ครับ มันสิมีปลาหน่อยแล้วก็ปลาใหญ่เลยครับพี่น้องเพราะว่า สิมีเป็นพวกแม่มันเลยกะ ลูกมัน โอ้ย ให้เบิ่งชัดๆพี่น้องสุดๆอีหลีหมู่นี่ ปุ่นนะ เป็นหมื่นๆแสนๆอยู่ดอกครับพี่น้อง หมูปลาลูกคอกหมูใหญ่สิก็หาเบิ่งยากได้ครับพี่น้องแสดงว่าแม่ใหญ่ได้นี่ หมูขนาดนี้ครับ แม่คือสิใหญ่แห้ง เงียบคักเงียบแน่ครับพี่น้อง ปลาท่านนี่ไง ตัวใหญ่ก็บ่กินเบ็ด กับเด็กหน่อยจูงงัว จูงงัวไปลาม พี่น้องเบิ่งเบ็ดเฮานิ่งแห้งครับพี่น้องโอ้สุดยอดละ คือบ่ล่ะมื้อนี้ ว้าย หลังนี้มีแนวติ่งนะครับพี่น้องโอ้ ยุบยุบยุบ ยุบยุบยุบพี่น้องมันหยังล่ะ โอ้ โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง ไป คลองคลองคลอง ขวางอยู่พี่น้องขวางอยู่ โอ้ อือหือ โอ้ พี่น้องเบิ้ง เบิ้งบัดนี้ อุ้ย ปลาดุกอู้ตัวใหญ่แห้ง อือหือพี่น้องนี่แสดงว่าพวกนี้เป็นปลาเก่าพี่น้องเนี่ย นี่ โอ้ ออกมาจากสระจากหนอง ผมว่านะ อื้อหือตัวใหญ่แห้งพี่น้อง เบิ้งครับ คุณนะ โอ้โหตัวนี้ สวยๆเลยครับ เก็บครับโอ้โห โอ้ยผมว่ามันสีแห้วแล้วพี่น้องเอ้ย มีบักใหญ่ยักษ์มาอยู่ โอ้สุดยอดแล้วพี่น้องตรงหันบดึบดาวดึบดาวอยู่บ่ โอ้ย ทางนี้เงียบครับ สั้นนะครับพี่น้อง สั้นแห้ง ถ้าปีใดฝนมันดีปลามันก็สิหลายครับพี่น้องหลายแต่หัวปีปีใดฝนบ่ดีก็ ปลาก็ เขาก็ไข่นะครับพี่น้องเขาก็ไข่เขาก็ใหญ่จังซี่ ปีได้น้ำท่วมน้ำขึ้นมาเนี่ยโอ้ หน้าผมนี่ปลาหลายแห้งครับ ผมอยากให้มันท่วมเลยครับพี่น้อง ท่วมแล้วก็มันลดข้าวเดียวแล้วครับพี่น้องน้ำให้น้ำให้มันท่วมขึ้นมาประมาณนี้ครับพี่น้อง น้ำขึ้นเดี๋ยวมันก็ไหลลด หญ้าก็สิตายครับเขาเขานี่ทนสุดแล้วครับเป็นพืชที่ทนสุดบ่ตายง่ายเลย น้ำท่วมกันบ่แซ่เป็นเดือนอีหลีบ่ตายเลยครับ ท่วมข้าวนึงนี่ จักไออาทิตย์นึงนี่ แล้วมันก็ลดลงนี่โอ้ย เขางามเลยครับบัดนี้ เออ <laughs> นี่ครับส่วนใหญ่ที่นิ่งครับ อันนี้ก็เงียบครับ โอ้ย สุดท้ายล่ะก็เงียบครับผมเบิดละเดี๋ยวไปเบิ่ง ผลงานกันครับ นี่ครับพี่น้องแดดออกแต่เช้าเปียงเลยครับ นี่ครับมองนี้ก็สีท่านได้มีน้ำปานใดครับพี่น้อง นี่บ่มีน้ำ น้ำก็จะมีจำนี่ตั้งแต่คลองนี่ลงไปครับพี่น้องคลองนี่ ลงไปพุ่นก็สิลงไปเลิกอยู่พุ่นเพราะว่าเฮ็ดเป็นสโลปลงไปเป็นหน้าหนองครับพี่น้องเพราะได้กักเก็บน้ำไว้ ให้ปลามันมาอยู่ครับ กะหน้าผู้อื่นก็สิบ่มีน้ำเด้ครับหน้าหนองคือกันอยู่แต่ว่าบ่มีน้ำเลยครับ หน้าติดกันเพิ่นก็บ่มีน้ำครับเพราะว่า บ่ได้เฮ็ดเป็นแบบว่าหนองไว้ครับพี่น้องบ่ได้เฮ็ดเป็นแบบ คลอง คลองเขาเอิ้นไว้สโลปลงไปให้มันเก็บน้ำนะทั้งเทิงบ่มีน้ำเลยเด้ครับ นี่มันก็สิไหลลงมาเรื่อยๆก็สิมาโฮมกันอยู่นี่ครับน้ำ น้าผม ก็ใส่เบ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง <laughs> โอ้ได้ปลาดุกมาตัวหนึง สุดยอดแล้วมื้อนี้ ว่ามันสิบ่ได้แล้ว ครับผมมื้อนี้ ผลงานเฮาเนาะก็ มื้อนี้เบ็ดห้าสิบหลังเลยครับพี่น้องผมใส่ ปลาดุกตัวหนึงตัวใหญ่อยู่ มันก็กินบ่ดีครับพี่น้องปลาหน่อยหลายอย่างที่ผมถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแล้วครับพี่น้องปลาหน่อยเลยเป็นหมูเลย ปลาลูกคงลูกคอกโอ้สุดยอดแล้ว แบบ หมูใหญ่เลยมันทันได้ใหญ่ก็สิมีเป็นพวกแม่มันแล้วก็ ซุ่มตัวลูกตัวหน่อยมันแหละครับพี่น้องผมว่านะปลาเข็งหน่อยแห้งหลายแห้ง มันก็สิมีอยู่ตัวใหญ่มันก็สิบ่หลายนะครับมันก็ กินเบ็ดอาจสิบ่ดี มันต้องให้มีน้ำมีฝนน้ำท่วมขึ้นมาล้นขึ้นมาจังหน่อยก็สิดีครับพี่น้อง เพราะว่าปลาก็สิได้บืนขึ้นน้ำให้หน้า น้ำให้หน้าก็สิมีน้ำเพราะว่า ปีนี้ฝนก็บ่ค่อยดีเนาะครับพี่น้องตกมือนึงก็หายไปเป็นเดือน <laughs> ตกตกก็แห้งอยู่พี่น้องแต่ว่ามันมันแห้งโดนมันก็ มันก็มันก็บ่โหงนะโหงครับมือนึงมันก็ลดลงคือเก่าเพราะมันแห้งไปเรื่อยๆ ก็ นี่แหละครับผมเป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆอีกอย่างหนึ่งก็ หมาแน่บ่หมาแน่นะครับพี่น้องดีนะมื้อนี้เฮาโชคดีเฮาได้ปลาตัวใหญ่ อ่ะ นี่แหละครับผมใส่เบ็ดน้ำหน้าเขาให้พี่น้องเบิ่งหลายคนก็อยากเห็นเนาะครับจริงๆมื้อคืนผมก็มาแหละแต่ว่าก็ มันบ่ได้เนาะครับมันบ่ได้ก็สิได้ อาจสิตัดออกไปครับพี่น้องเพราะว่ามันบ่ได้ก็ มัน กลางคืนภาพมันก็สิบ่ค่อยชัดปานใด บ่มีปลากินจักตัวมีแต่ปลาเค็งหน่อย <laughs> ตอดจุ่มยับยับอยู่ นะครับผมใส่เบ็ดในนาข้าวคู่มื้อนี่ก็ นาข้าวคู่มื้อเพิ่นก็สิแพงแหน่เด้อครับพี่น้องมันสิบ่คือสมัยตะกี้บางเจ้าเพิ่นก็แพง แพงนาบ่ให้ใส่ปูใส่ปลาครับพี่น้องก็ เพราะว่า วิถีชีวิต วงจรชีวิตหรือว่ามันอิหยังมันเปลี่ยนไปหลายครับผมปลามันก็หากินยากเพิ่นก็อยากมีปลาในนาไว้กิน คันเฮาไปใส่ก็สินาเพิ่นก็สิเบิดก็บ่จัก <laughs> นี่นะครับผมก็สิมี ผู้แพงผู้เพิ่นบ่แพงครับพี่น้องแบบหลายคนเพิ่นว่าใส่เบ็ดนำนาข้าวคู่มื้อนี้เขาเจ้าแพงบ่ก็แพงครับพี่น้องบางคนเพิ่นก็แพงบางคนเพิ่นก็บ่แพง ก็ใส่เบ็ดนำ นาข้าวก็ ใส่นำนาพี่น้องที่เฮารู้จักหรือว่าคนเพิ่นสิบ่แพงดีกว่าครับพี่น้องเพราะว่า ปูปลามันหากินยากเนาะครับไผเพิ่นก็อยากเอาไว้กินเนาะก็เข้าใจมันก็สิบ่คือสมัยแต่ก่อนนี่ สมัยแต่ก่อนแต่น้อยอยากไปอยากไปใส่นาไปก็ได้ครับ คู่มื้อนี้ก็ต้องต้องเบิ่งว่าเพิ่นแพงบ่ <laughs> เอาครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้หากินแบบบ้านๆคือเก่าครับผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ ที่สำคัญครับอย่าลืมครับกดกระดิ่งจังบ่พลาดคลิปนะครับผม ก็ใส่เบ็ดในนาข้าวให้พี่น้องเบิ่งเลยนะครับพี่น้องก็เดี๋ยว รออีกจักหน่อยพุ่นละครับพี่น้องปลามันทันได้ใหญ่ผมสังเกตเบิ่งแล้วตัวใหญ่มันก็สิมีอยู่มันบ่หลายนะครับให้มัน เลี้ยงลูก เบิ่งลูกเบิ่งเต้า <laughs> ซะก่อน มันใหญ่มันบ่ค่อย มาถือเบ็ดครับมันก็สิบ่หลายคันคันรุ่นน้อยๆมันใหญ่ก็สิคืออยู่ครับสิหลายอยู่สิใส่ม่วนกว่านี้อยู่วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ